สิ้นสุดการรอคอยล่าสุดมินิซีรีส์ไทยจีนที่ทุกคนจับตามองสาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพได้ปล่อยทีเซอร์แรกออกมาเขย่าวงการบันเทิงเอเชียแล้วจากฉากไฮไลท์ชวนฝันเมื่อสาวไทยในชุดห่มสบายตกลงจากฟากฟ้าสุดอ้อมกอดของแม่ทัพหนุ่มสุดหล่อพร้อมกับงานโปรดักชั่นระดับพรีเมียมและ CG สุดอลังการที่ยกระดับมาตรฐานซีรีส์แนวตั้งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนื้อหาเล่าเรื่องราวของปรียาหรือว่าบัวลิซ่าอาริชาที่ทะลุมิติไปในยุคจีนโบราณผ่านผ้าคลุมหลายลึกลับจนต้องไปพัวพันกับหวินสู้จินสวินอี้เทพสงครามผู้เคร่งครัดที่ดันมาแพ้ทางสาวไทยเข้าอย่างจังท่ามกลางอุปสรรคจากคำทำนายต้องห้ามและแผนร้ายในราชสำนักเตรียมรับความฮือฮาและก็สร้างความโรแมนติกข้ามกาลเวลาพร้อมกันใน 4 กุมภาพันธ์นี้